สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้เราก็อยู่กับเรื่องเดิมก่อน ก็จะเกี่ยวกับบ้านร่มเกล้า แล้วก็เนินหนึ่งสี่สองแปด แต่หัวข้อที่จะพูดวันนี้ก็คือทำไมไทยถึงยึดเนินหนึ่งสี่สองแปดไม่ได้ ซึ่งผมก็จะมาวิเคราะห์ให้ท่านผู้ชมได้ฟังกัน ต้องบอกไว้ก่อนว่าบทวิเคราะห์นี้ก็คือเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผม หากท่านผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นที่แตกต่างก็สามารถคอมเมนต์ได้ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย ทำไมไทยถึงยึดเนินหนึ่งสี่สองแปดไม่ได้ หนึ่ง ผมมองว่าเรื่องฝ่ายรุกกับฝ่ายรับแม้ได้ยินอย่างนี้หลายท่านอาจจะคิดลึกก็คืออย่าคิดลึกนะครับ ก็คือว่าเรื่องระหว่างฝ่ายบุกกับฝ่ายตั้งรับ อ่า พูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ก็คือว่าเป็นเรื่องปกติที่ฝ่ายรุกเนี่ยจะต้องเสียเปรียบฝ่ายรับอยู่บ่อยครั้ง เพราะอะไร เพราะว่าเวลาผมศึกษาเกี่ยวกับพวกเรื่องสมรภูมิต่างๆมาเนี่ย การมีฐานที่มั่นในชัยภูมิที่ได้เปรียบเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็น เพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายที่ตั้งรับจะไม่ยอมเลือกชัยภูมิที่เสียเปรียบอย่างแน่นอน ยังไงก็ต้องเลือกชัยภูมิที่ได้เปรียบ และส่วนใหญ่ฝ่ายรุกก็แทบจะไม่ค่อยได้เปรียบเลย ฝ่ายรุกเนี่ยแทบจะเสียเปรียบ คือมีตัวอย่างให้เห็นก็อาทิเช่นเมื่อก่อนก็จะเป็นสงครามแบบคลื่นมนุษย์ ก็คือแบบใช้ทหารเนี่ยดาหน้าเข้าไป ซึ่งฝั่งบุกเนี่ยจะเสียเปรียบมาก เพราะอะไร เพราะเหมือนกับการวิ่งเข้าไปเอากระสุนปืน โดยฝ่ายตั้งรับอาจจะมีสนามเพาะ อาจจะมีกระสอบทราย ซึ่งมีตัวที่ใช้ในการเซฟคนของเขา แต่ฝ่ายบุกส่วนใหญ่ก่อนจะไปถึงฐานของฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นพื้นที่เปิดโล่ง ไม่งั้นก็เป็นพื้นที่ที่เคลื่อนย้ายไปลำบาก อ่า คือฝ่ายตั้งรับเนี่ยจะทำให้เราเสียเปรียบในทุกด้าน เพื่อที่จะไม่ให้เราเนี่ยเข้าถึงฐานของเขาได้ อันนี้คืออย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองก็คือชัยภูมิ เนินหนึ่งสี่สองแปดเนี่ยเป็นเนินที่สูงชัน เขาบอกว่าลาดชันประมาณเจ็ดสิบองศา คืออย่าว่าแต่รบเลย แค่เดินขึ้นธรรมดาเนี่ยด้วยความชันแบบเนี้ยก็ยังลำบากแล้ว นี่ต้องถือทั้งปืนหลบลูกกระสุน มันเลยนำมาซึ่งความสูญเสียเป็นอย่างมาก ต้องเข้าใจว่าสมรภูมินี้อยู่ในแนวเขาที่เป็นปราการธรรมชาติอยู่แล้ว ถ้าผมพูดไปเนี่ยหลายคนก็คงจะบอกว่าผมเนี่ยอวยประเทศตัวเอง แต่ถ้าเกิดนะ สมมุติว่าสมรภูมิเนี้ยเป็นพื้นที่ราบ เราอาจจะได้เห็นกองทัพจัดรูปแบบการรบแบบหน้ากระดาน และอาจจะได้เห็นจำพวกที่เป็นรถถัง รถหุ้มเกราะ ขี่นำหน้าเพื่อเซฟการสูญเสียของทหารราบได้ อย่างที่สามก็คือการสื่อสาร ตอนผมศึกษาหาข้อมูลที่ผมจะทำเรื่องนี้เนี่ย บทความบางตัวก็จะพูดเกี่ยวกับการสื่อสารที่มีปัญหาอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะเป็นทั้งการสั่งการ การขออนุญาตต่างๆ ก็เป็นปัญหา แล้วก็อย่างที่สี่ก็คือเรื่องการส่งกำลังบำรุง คือสมัยนั้นเนี่ยเส้นทางไปบ้านร่มเกล้าเนี่ยต้องบอกว่ามันทุรกันดารจริงๆ การที่จะส่งกำลังบำรุงเนี่ยมันก็เลยยากลำบาก อย่างสุดท้ายอย่างที่ห้าคือต้องยอมรับว่ากองทัพฝ่ายตรงข้ามเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ที่เป็นปราการธรรมชาติได้อย่างดี ใช้ความได้เปรียบด้านชัยภูมิที่เป็นต่อได้อย่างสุดยอด อันนี้คือต้องยอมรับจริงๆว่าการบริหารพื้นที่ต่างๆในการตั้งรับเนี่ยทำได้อย่างดี จึงทำให้การเข้าตีนั้นยากลำบากมาก และนำมาซึ่งการสูญเสีย นี่ก็เป็นห้าหัวข้อที่ผมคิดว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ไทยเนี่ยยึดเนิน หนึ่งสี่สองแปด ไม่ได้ แต่ท่านผู้ชมเนี่ยมีความคิดอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ ก็อยากจะขอความสุภาพสักนิดนึง และคลิปต่อไปผมว่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องสมรภูมิเขาค้อนะเผื่อท่านใดสนใจก็รอติดตาม สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ